ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดโมเมนต์สุดประทับใจนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงบ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ แต่สิ่งที่หลุดโฟกัสนั่นก็คือ น้องโดหรือว่าพี่โดครับทุกคนวิ่งเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าโผกอดกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เป็นโมเมนต์สุดน่ารักครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเดินสายนะครับมากทมรวมถึงไปอีสานครับทุกคนทำงานอย่างหนักกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้มีเวลากลับบ้านนะครับ และวันนี้น้องก็เดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวินาทีสุดประทับใจจริงๆนะครับ โดคงคิดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดหัวใจ และอุ๋งอิ๋งก็คงจะคิดถึงการแบบโอ้โหสุดหัวใจกันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับน้องโดแล้วก็อุ๋งอิ๋งนะ ทุกคนครับลองไปดูนะครับเป็นภาพที่น่ารักมากๆ อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนลงจากรถตู้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรก่อนเลยครับทุกคนวิ่งไปหาสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องทำมาโดยตลอดครับทุกคนถ้าเป็น คนอื่นเนาะอย่างที่บอกว่าทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยนะทุกคนไม่ว่าจะดึกขนาดไหน สิ่งที่ถ้าสมมติว่าเป็นอุ้มอิ่มเนาะก็คงจะไปหาอาบน้ำก่อนแหละไปหาอาบน้ำพักผ่อนนอนดีกว่าเหนื่อยขนาดนี้ แต่อุ๋งอิ๋งไม่ใช่อย่างนั้นครับทุกคนน้องเติมกำลังใจกับโดตลอดนะครับ เวลามาถึงบ้านหนองคูเมื่อไหร่ครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่น้องทำตลอดนั่นก็คือโผเข้าไปเล่นกับโดเข้าไปกอดกับโดแล้วโดก็คิดถึงอุ๋งอิ๋งแบบสุดๆครับทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเป็น สุนัขคู่ใจของน้องนะครับเป็นสุนัขคู่ใจของน้องครับทุกคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงของน้องที่อยู่บ้านแต่ละตัวเนี่ยก็คือรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสุดๆตอนนี้นะครับเห็นบอกว่าแมวตูหลูนะครับกลับมาแล้วใช่ไหมครับพ่อการชัยเนี่ยให้อาหารตอนเช้าน่ารักมากๆนะครับอันนี้พ่อท็อปนะอันนี้พ่อท็อปนะครับส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ดูนะครับทุกคนขอบคุณพ่อท็อปด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะน่ารักมากครับพ่อท็อปก็คือติดตามลูกสาวตลอดเลย นะครับทุกคนก็เป็นวินาทีสุดประทับใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าสุนัขอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะครับตัวเล็กๆที่คลอดออกมาเนาะจากเป็นลูกของโดใช่ไหมครับก็ได้รับความสนใจมากๆครับทุกคนอ่าบางคนเป็นยูทูบเบอร์ถ่ายแค่น้องหมาของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้ยอดวิวแล้วเพราะว่าคนเอ็นดูนะครับคนเอ็นดูคนรักนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวต่างๆถ่ายลงเนี่ยขอแค่เป็นของที่เป็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยแฟนๆก็แห่เข้าไปดูเข้าไปชมครับทุกคนนี่คือเขาเรียกว่าอะไรเป็น อุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นแบบบารมีสูงเป็นคนบารมีสูงจริงๆครับทุกคนขอแค่เป็นสิ่งของน้องอ่ะแฟนๆทั่วโลกเนี่ยก็แห่เข้าไปชมแล้วนะครับทุกคนเนาะด้วยความดัง ด้วยกระแสความแรงของน้องครับทุกคนเนาะเป็นวินาทีสุดประทับใจนะครับที่อุ๋งอิงเนี่ยเข้าไปโผกอดโดอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวหลายคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าดูแล้วอบอุ่นจังเลยโดก็คือแบบนะเป็นเป็นน้องหมาที่มหัศจรรย์นะเป็นน้องหมาที่แบบว่าเวลาใครมาแขกไปไทยมาเนี่ยโดก็จะวิ่งไปต้อนรับไปรับไปส่งอยู่เสมอครับทุกคนเนาะเป็นสุนัขคู่ใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าสุนัขนี่แหละเป็นสิ่งที่ซื่อสัตย์ที่สุดแล้วนะครับนะทุกคนคนเนี่ยยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งแบบจิตใจยากแท้อย่างถึงแต่ว่าสุนัขเนี่ยเขารักเจ้าของจริงๆนะทุกคนเขารักเจ้าของเขารักยังไงเขาก็รักแบบนั้นเสมอต้นเสมอปลายเลยครับและเชื่อว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คงจะเล็งเห็นว่าน้องหมานี่แหละคือสิ่งที่เสมอต้นเสมอปลายกับตัวเองที่สุดนะครับน้องก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องครับหลายครั้งแล้วที่เราได้เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เวลาที่ถึงบ้านเมื่อไหร่ น้องก็จะเข้าไปโผกอดสุนัขตัวนี้นั่นก็คือน้องโดนั่นเองแล้วเป็นเป็นสุนัขตัวโปรดของน้องอุ๋งอิงนะแล้วก็ออกลูกมาคือมีแต่คนอยากได้นะประมูลกันเป็นหมื่นเป็นแสนกันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับสุนัขของน้องอุ๋งอิงนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านทีมหลังบ้านเก่าใช่ไหมครับทุกคนเหมือนกับเอาไปเลี้ยงใช่ไหมทุกคนนะตอนนั้นก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีการถ่ายคลิปลงก็มีวิวนะคนก็เข้าไปดูนะครับทุกคนขอแค่เป็นน้องหมาของอุ๋งอิงอย่างน้องหมาพ่อการชัยอย่างเงี้ยอ่าชื่ออะไรนะ น้องคำแคนใช่ไหมทุกคนอ่านะครับทุกคนนั่นแหละโอ้โหยอดวิวสูงกว่าถ่ายคนนี่ไงแล้วตอนนี้ก็เริ่มโตกันแล้วครับทุกคนเนาะแล้วตาน้องสวยมากๆเลยทีเดียวมิมก็มีโอกาสได้ไปอุ้มน้องแล้วนะครับเมื่อวันเอ่อเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหคนได้รับได้รับความสนใจกว่าคนนี่ค่ะน้องหมาอุ๋งอิงนะครับทุกคนขอแค่เป็นของอุ๋งอิงนะครับนะแฟนๆเนี่ยก็จะแห่เข้าไปดูแห่เข้าไปชมจริงๆแล้ววันนี้ก็วินาทีนะครับที่อุ๋งอิงเนี่ยโผกอดกับน้องโด้นะครับ น่ารักมากนะครับเนาะ นะครับวินาทีที่น้องโผกอดกับโด้แล้วก็โด้เป็นเป็นน้องหมาที่ น่ารักนะครับเป็นน้องหมาที่ต้องบอกเลยนะครับว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูน้องนะครับทุกคนเนาะบางคนแบบโอนมาลัยให้คำแคนโอนมาลัยให้โดแบบนี้ครับทุกคนขอแค่เป็นของที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงรักนั่นเองครับทุกคนอย่างเช่นผ้าห่มแบบเนี้ยเป็นผ้าห่มข้าวของของอุ๋งอิงครับทุกคนแฟนๆก็แห่ประมูลกันเป็นเป็นแสนเป็นล้านนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เป็นความทรงจำดีๆนั่นเองครับวันนี้นะครับทุกคนก็ทางด้านพ่อเอกนะครับแล้วก็ทีมงานหลังบ้านเนี่ยก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับ บ้านหนองคูเนาะตอนนี้ก็ไปเตรียมงานใช่ไหมครับทุกคนสำหรับงานกฐินของน้องอุ๋งอิงก็ใกล้จะถึงกันเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่จะไปร่วมงานนะครับใครที่จะไป บุญกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ขอให้ plan กันดีๆนะครับบางคนเดินทางไปจากกทมนะครับอย่างอุ้มอิ่มเองเนี่ยก็จะเดินทางไปจากกทมตอนแรกกะว่าจะบินไปแต่ว่าดูแล้วค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากเลยอ่ะนะครับทุกคนก็เลยว่าขับรถไฟฟ้าไปเองดีกว่าก็ขอฝากทุกคนนะครับติดตามการเดินทางของอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนอยากไปทำบุญที่บ้านน้องซึ่งอุ้มอิ่มก็ไม่เคยได้ไปสักทีนะอย่างที่บอกว่าทำข่าวอุ๋งอิ๋งมาจะสองปีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยแบบไปเยือนบ้านน้องเลยอะเราอยากไปเห็นนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศนะครับให้กับทุกคนเนี่ย นะครับได้ดูกันนะครับ เนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันสำหรับการเดินทางของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของวันนี้เนาะทุกคนเราก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแฟนๆเนี่ยก็ดูกันตั้งแต่เริ่มนะครับตั้งแต่เริ่มแบบ ตั้งแต่น้องเริ่มเดินทางเลยนะจนถึงน้องจนถึงกลับบ้านนะทุกคนแล้วก็ไปเห็นบรรยากาศที่น้องเนี่ยนะครับทุกคนไปหยอกน้องหมานะครับ น่ารักมากอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะวันนี้ขอบคุณพ่อท็อปด้วยแล้วก็วันนี้เนี่ยในขณะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลับบ้านเนี่ยก็มีเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็แห่เข้าไปร่วมบุญกับน้องกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองนี้ก็ใกล้จะถึงกันเข้ามาแล้วนะครับวันที่หนึ่งก็มีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สองก็เป็นรถแห่นะครับทุกคนเป็นรถแห่อ่าจากทางจังหวัดศรีสะเกษเนาะน้องเคยขึ้นคันนี้มาก่อนด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่นะน่าติดตามมากๆทั้งวันที่หนึ่งวันที่สองอุ้มอิ้มน่าจะได้ไปวันที่หนึ่งวันเดียวนะกฐินงานอ่าหมอลำเสร็จอุ้มอิ้มก็น่าจะเดินทางกลับเลยเพราะว่าอุ้มอิ้มมีงานต่อค่อนข้างเยอะก็นะฝากทุกคนเป็นกำลังใจการเดินทางอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนก็ เราไปด้วยใจจริงๆอยากไปทำบุญนะทุกคนเอาจริงง่ายๆเลยอยากไปทำบุญแค่นั้นแหละคืออยากไปร่วมทำบุญกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวน้องแค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครเห็นน้องโดแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับรักทุกคนครับ